เหมือนนายชัชชาติจะไม่ยอมนอน เมื่อคืนนี้สวมชุดเก็บขยะลุยย่านอ่อนนุช ก่อนที่จะแจกเงาะให้กำลังใจ สุดท้ายพาไปชมเส้นทางขยะ ยกพนักงานเป็นผู้ปิดทองหลังพระ เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมา นายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกทม สวมชุดพนักงานเก็บขยะพร้อมกับไลฟ์สดพูดคุยกับพนักงานที่โรงกำจัดขยะอ่อนนุช ว่าขยะเหมือนของวิเศษทิ้งไว้แล้วหายหมด เพราะพวกราหรือพนักงานเก็บขยะนั่นเองเป็นคนจัดการให้ ทั้งนี้นายชัชชาติระบุว่าวันนี้ได้เอาผลไม้นั่นก็คือเงาะมาแจกเป็นจำนวนครึ่งตัน โดยช่วงหนึ่งนายชัชชาติสอบถามว่าวันนี้ในกทม.มีขยะเยอะหรือไม่ บรรดาพนักงานให้คำตอบว่าเยอะขึ้นครับ ย่านคอนโด โรงแรม เช่นโรงแรมใหญ่ๆ ต้องยกใส่รถเข็นแล้วมาใส่ขึ้นรถ ห้างก็เยอะแต่ยังน้อยกว่าโรงแรม ส่วนร้านสะดวกซื้อและตามบ้านคนไม่ค่อยเยอะ ทั้งนี้ถ้าคนแยกขยะไว้ให้ก็เก็บไม่ลำบาก นายชัชชาติยังถามอีกว่า ขยะตามถนนได้เก็บหรือไม่ ก็ได้รับคำตอบว่า เก็บ ที่กวาดไว้ก็เก็บ เนื่องจากตอนนี้ห้ามตั้งถัง เพราะก่อนหน้านี้มีเรื่องการวางระเบิดในถังขยะ นอกจากนี้เหล่าพนักงานยังให้ข้อมูลว่า วันท้าทายที่สุดของการทำงานนั่นคือช่วงที่ฝนตก สนุกมาก ไม่ได้ใส่เสื้อ เพราะใส่ยังไงก็เปียก พนักงานตอบด้วยน้ำเสียงหัวเราะ ถึงจะช้าหน่อย ฝนตกเพราะไปเร็วไม่ได้ ก่อนที่จะนำเงาะมาส่งในเวลาประมาณ 23:57 น.โดยนายชัชชาติเผยว่า วันหยุดนี้มาให้กำลังใจ จากนั้นชัชชาติได้ขึ้นรถขยะไปด้วย โดยระหว่างทางก็มีชาวบ้านมาขอถ่ายรูปและส่งกำลังใจเป็นจำนวนมาก ช่วงหนึ่งนายชัชชาติยังถามพนักงานเก็บขยะว่า วันหยุด 5 วันได้หยุดบ้างไหม พนักงานตอบว่าไม่ได้หยุดเลยครับ ถ้าหยุดทิ้งขยะก็ถึงจะได้หยุดงานครับ นายชัชชาติยังตอบกลับว่านี่มันคำคมเลยนะเว้ย ถ้าหากให้ผมหยุดก็หยุดทิ้งขยะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่ายากว่ะ หลังจากนั้นชัชชาติก็เกาะติดการเก็บขยะของพนักงานในขั้นตอนต่างๆ และพูดช่วงท้ายว่าขับรถให้ระวังระวังกันหน่อย เพราะว่าเขามาทำงานเสี่ยงชีวิต ต้องระวังคนเมา คนหลับใน และทั้งหมดนี้ก็คือเส้นทางขยะ เรียกว่าปิดทองหลังพระจริงๆ ตื่นเช้ามาขยะหายไปหมดเลย